Ukāsa vandāmi bhante. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu. Anumodāmi. Ukāsa kāruññaṃ katvā pabbajjaṃ detha me bhante. Ahaṃ bhante pabbajjaṃ yācāmi. Dutiyampi ทุติยัมปิ ภันเต ปัพพัชชัง ยาจามิ ตาติยัมปิ อหังภันเต ปัพพัชชัง นิสรณะ นิพพานะ สัจฉิกรณัตถายะ อิมัง กาสาวัง พระเหตวา ปัพพาเชทา มังภันเต อนุกัมปัง อุปาทายะ สัพพะทุกขา นิสรณะ นิพพานะ สัจฉิกรณัตถายะ อิมัง กาสาวัง พระเหตวา ปัพพาเชทา มังภันเต อนุกัมปัง อุปาทายะ กรณัตถายะ เอตัง กาสาวัง ภะคะวา ปัพพาเชทา
ท่านก็ว่าศรัทธาความเชื่อนั่นคือความเชื่อที่หยั่งลงตรงต่อพระคุณของพระรัตนตรัย คือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้ง พระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายนั้นพระองค์ทรงพระคุณเป็นอย่างมาก ยากที่จะพรรณนาและสิ้นสุดได้คุณและโทษ ประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ตลอดจนถึงอริยสัจสี่ที่ไม่มีใครเป็นครูสอน สองพระบริสุทธิคุณ พระบริสุทธิคุณนั้นคือพระองค์ท่าน ทรงมีพระหฤทัยที่บริสุทธิ์สะอาดทรงละสิ่งที่เป็นโทษ ก็คือกิเลสเครื่องเศร้าหมองทุกประการทั้งปวงได้ สามพระกรุณา เกสา โลมา นะขา ทันตา ตะโจ
เกสา เกสา โลมา นะขา ทันตา ตะโจ ตะโจ ทันตา นะขา โลมา เกสา
เกสาเนี่ยแปลว่าผมทั้งหลาย โลมาแปลว่าขนทั้งหลาย นาขาแปลว่าเล็บทั้งหลาย ทันตาแปลว่าฟันทั้งหลาย ตะโจแปลว่าหนัง ผมขนเล็บฟันหนังทั้งห้าเนี่ยเป็น คือความปฏิกูลคือความที่มันไม่สะอาดหมักหมมอยู่ในร่างกายของเราเป็นรังแห่งโรค เป็นกองแห่งทุกข์ไม่มีสิ่งใดที่มันสวยมันงามมันเน่ามันเปื่อยมันผุมันพัง มันประจักษ์ชัดขึ้น วันนี้หยิบมาได้เลย ดูให้ดูเข้ามาในผู้สวด สองอัน คนละสองอัน เอาของคู่
Ukāsa vandāmi bhante. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā tisaraṇena saha sīlāni detha me bhante. Saraṇasīlaṃ yācāmi. Dutiyampi ahaṃ bhante saraṇasīlaṃ yācāmi. Tatiyampi ahaṃ bhante saraṇasīlaṃ yācāmi.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Ukāsaṃ vandāmi bhante. Sabbaṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu. Anumodāmi. Ukāsaṃ kāruññaṃ katvā nissayaṃ etha me bhante. Bālo ahampi therassa bālo ajjatagge dāni thero mayhaṃ bālo ahampi therassa bālo.
พระสามเณรทั้งสองได้เข้ามาขอนิสัย ขออยู่ด้วย ขอให้เราเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอุปัชฌาย์แปลว่าผู้เพ่งโดยถนัด ผู้เพ่งพินิจพิจารณาดูความสมควรหรือไม่สมควร โดยหน้าที่ของผู้เป็นผู้รับรองลำดับพระของสงฆ์ เราพิจารณาแล้วเห็นสมควรจึงได้รับว่าปฏิรูปัง แปลว่าสมควร โอปามิหิตัง ชอบด้วยอุบาย ปาสาทิเกนะ สัมปาเทถะ เธอทั้งหลายจงยังความปฏิบัติให้ถึงพร้อมด้วยการที่น่าเลื่อมใสเถิด ได้กล่าวคำพระเป็นภาระธุระของกันและกัน มีคำว่า อัจฉะตักเก ธานิ เถโร เป็นต้น แปลว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พระเถระเป็นภาระของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอได การสวดกรรมฉะนั้นจะได้ตั้งชื่อให้เธอสักหน่อย สามเณรวัชรากรให้ชื่อว่าอินทปัญโย แปลว่าผู้มีปัญญาเหมือนพระอินทร์ เมื่อพระกรรมวาจาจารย์สวดถามว่ากินนาโมสี แปลว่าเธอชื่ออะไรเธอจงตอบว่าอหังพันเตอินทปัญโยนามะ สามเณรเจษฎาภรณ์ให้ชื่อว่าอาภรโนแปลว่าผู้มีอาภรณ์อันงามหรือว่าแปลว่าผู้มีอาภรณ์เป็นเครื่องประดับ เมื่อพระธรรมวาจาจารย์สวดถามว่ากินนาโมสีแปลว่าเธอชื่ออะไรเธอจงตอบว่าอหังพันเต อาภรโนนามะ ส่วนพระอุปัชฌาย์คือตัวเรานี้มีชื่อว่าฉันทะธัมโม เมื่อพระธรรมวาจาจารย์สวดถามว่าโกนามะเตอุปัชฌายโย แปลว่าพระอุปัชฌาย์ของเธอชื่ออะไรเธอทั้งสองตอบพร้อมๆกันว่า อุปัชฌายโยเมพันเตอายสมาฉันทะธัมโมนามะ ต่อไปจะได้บอกบาตรและไตรจีวรเพื่อให้เธอรู้ว่านี่บาตรนั่นผ้าสังฆาฏินั่นผ้าปราสงนั่นผ้าอันตรวาสกของเธอ เพื่อจำไว้ใช้ในกิจอธิษฐานเธอจงรับเพียงตามที่บอก ปัทมังปชังคาหะเปตโปปชังคาหะเปตวาปัตติวรังอาจิกิตัพพันติ อิทังปสัมปทายปุริมกิจจังภควตาวุตัง ตัณหานิมยาเตอุปัชฌาเยนะสตาตถาจิกเนนะอนุกาตปังโหติตังโวสักจังโสตปัง อายันเตปโต สียกบาทอายังสังฆาติ ผ้าผูกที่เราผ้าของเธอไม่ใช่ผ้าสังฆาติผ้าสังฆ อายังตลาสังโฆ ผ้าที่เราห่มเพียงผ้าของพุทธลาเป็นคือผ้า อายังอันตรวาสโก ผ้าที่เรานุ่งเยี่ยผ้าอันตรวาสกเป็นผ้านุ่ง พัชจะมังโยโอกาเสติตปัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม Suṇasi indapañña, suṇasi ābharaṇa, ayaṃ te saccakālo bhūtakālo, yaṃ jātaṃ taṃ saṅghamajjhe pucchante, santaṃ atthīti vattabbaṃ, asantaṃ natthīti vattabbaṃ, mā kho vitthāsi, mā kho maṃ puggahosi, evaṃ taṃ pucchissante. Santi te evarūpā ābādhā buddhaṃ. Bhaṇḍo kilāso soso appamāṇo manussosi purisosi bhujisosi anaṇosi nasi rājabhaṭo anuññātosi mātāpitūhi paripuṇṇavīsativassosi paripuṇṇante pattacīvaraṃ kinnāmosi.
Ahaṃ bhante indapañño nāma ahaṃ bhante ābharaṇo nāma.
Ko nāma te upajjhāyo?
Upajjhāyo me bhante āyasmā Chandadhammo nāma.
โยม โยม ยกที่ปฏิหน่อย ที่ปฏิหน่อย Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโก
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ช้าๆถ่ายช้า
มาทางนี้คน นี่มันห้าขาได้ข้างละสี่
ๆพื้นลื่น ตัวเองชิด
คุณลุงครับคุณลุงอยู่หลังพระสาม นี่นะครับสามจังหวะไขว้เลยครับ balance พอดีเลย ชันเข่าคุณลุงชันเข่าอย่างนี้นะครับ ตัวตรงชันเข่า
ไม่ได้
ไหล่ต้องอยู่หลังพระครับ เอาอกวิ่งไปได้ครับหนึ่งสอง เรียบร้อยครับ
ได้ยัง โอเค
หนึ่งสอง โอเค
เป็นมาหลวงพี่ เป็นหลวงพี่แล้ว
ไม่ต้องมองบันไดนะพี่เดินไปเลย
9 2 8 กับ 8 7 9 ขอเพลงดีไหมคะ ค่อยๆนะลูก ค่อยๆ เหยียบหลังเหยียบหลังเหยียบหลังอย่าเหยียบ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวท่านนั่งให้ รถพาเนี่ยรถพาเตรียมรถพาด้วยเอาปิดกันได้ไหมเป็ด
ไม่ได้เอารถมา ไม่ได้เอารถมา
ทุดงมาทางนั้นนะพา
เอาผ้าใหม่กับ
อะไรก็ได้เอา
ข้างหลังด้วยพี่ก้อยข้างหลังด้วย
เดี๋ยว พี่เดี๋ยวถ้าใส่บาตรเสร็จเดี๋ยวถ้าถ่ายหน้าเสมาก็ยากแม่ร้อน
แด่องค์ประสมบรมศาสดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ใส่รองเท้า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบูรพคณาจารย์
เอาไปต่อยถึงหนองแคมแล้ว
หลวงพ่อทรัพย์โพปัญญา หลวงพ่อ พระพุทธมหารัตนอุดมทรัพย์ บูรพคณาจารย์เจ้าวัดทรงวัด
ข้างหลังไม่เดินมาเดินข้างหน้า
กราบนมัสการ
สตี
รองเจ้าคณะอำเภอบางระกำรูปที่สองรองเจ้าวาดวัดปากแรก พร้อมพระครูประภาสจันทสารเลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอบางระกำรูปที่หนึ่งรองเจ้าวาดวัดปากแรก พร้อมด้วยคณะสงฆ์ด้วยความเคารพ อัปปมาเทนะสัมปาติถะ
ลุยพี่
อย่าปล่อยให้เวลาพรากชีวิต จงสร้างความดีทวีไว้ ไป เนื่องจากวันนี้เป็นวันโกน แรม 14 ค่ำเดือน 6 ผมก็ลงเดี๋ยวทุกท่านไม่ติดภารกิจอันหนึ่งอันใดก็ไปร่วมกัน
หนึ่งสองหนึ่งสอง
ทำบุญ นัดนาฬิกาเป็นต้นไปเนาะ
หนึ่งสองหนึ่งสอง
ครับสุดท้าย ก็ขออำนวยไปด้วยชื่อเสียงดวงใจไปด้วย
ยิ้ม
โอเคครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองเรียบร้อยครับ
วงตระกูล สมบูรณ์ผลผลไปคุณงามความดีเกิดมาทุกชาติไหลสัตว์โปรดไหลสู่ปลอดภัยให้
ตาแฉะเลยยิ้มยังไงน่ะ
ครับหนึ่งสองครับ หนึ่งสองครับเรียบร้อยครับ
ไม่เป็นไร
ครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามน้องสาวพนมมือจ้า พนมมือจ้า หนึ่งสองหนึ่งสองสามแฟนน้องไหนครับเนี่ย ครับมองโอเคครับหนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม เนาะ น้องสาวกราบสามหนเลย
กราบสามหน
จ้ะ
กราบสามครั้งสามคนเหมือนกันไหมเนี่ย
ครับ เหมือนครับ
สามครั้งก็สามคนเหมือนกันเนาะ
ไหนๆหลวงพี่ไม่ถึงแล้วก็กราบเยอะๆ ครับขออนุญาตครับหนึ่งสอง
มาที่ถ่ายรูปเขาให้ถ่ายรูป อุ้ย
ครับขอถ่ายรูปนะครับซ้ายขวาเลยครับ แล้วผมเอาพนมมือเหมือนกันหมดเลยนะครับ
อ่า
โอเคครับหนึ่งสองหนึ่งสองขออนุญาตด้านนี้ครับ ครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ครับถือจะเขากล้อง